จะบอกว่าอาหารเสริมเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะทานได้ทุกคนนะคะแต่ว่าตัวนี้ค่ะเรามีคุณหมอนะคะให้พัมปรึกษา24ชั่วโมงเลย24ชั่วโมงจริงๆนะคะฟังไม่ผิดค่ะทักมาตีหนึ่งตีสองนะคะเราก็มีทีมงานของอาจารย์หมอเนี่ยตอบตลอดเวลาเลยอย่างโรคไหนที่ทานได้ไม่ได้เนี่ยอาจารย์หมอจะตอบตรงๆเลยนะคะเนี่ยดูค่ะอย่างตอนนี้ค่ะทักมาตอนสี่ทุ่มอาจารย์ก็ตอบนะคะโรคไหนที่ทานได้ไม่ได้ หรือว่ามีลูกค้าที่เขามีโรคประจําตัวเยอะอย่างนี้ค่ะคุณหมอก,ก็จะแนะนําว่ายังไม่ให้ทานนะคะให้ปรับพฤติกรรมไปก่อนอย่างที่พี่นุ้ยบอกไปนะคะว่าอาหารเสริมหรือวิตามินอะไรก็ตามเราต้องเลือกที่มันเหมาะสมกับตัวเรานะคะไม่ใช่ว่าจะทานได้ทุกคนนะคะเพราะว่าอาหารเสริมหรือว่าวิตามิน,นต่างๆที่อยู่ในท้องตลาดตอนนี้มันเยอะมากเลยแต่ของเราเนี่ยนะคะคุณซื้อไปทานนะคะหรือคุณยังไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะ เข้ามาปรึกษาปัญหาแล้วก็เราอ่ะก็จะให้คำปรึกษาที่มันตรงจุดนะคะแล้วก็ซื้อสัตว์คุณหมอกับทีมง,งานของเราเนี่ยก็จะตอบก,กันตามความเป็นจริงนะคะไม่ใช่ว่าสัตว์แต่จะขายนะคะแต่เราเลือกสิ่งที่เหมาะสมที่สุดให้กับลูกค้าค่ะ